สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งครับการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ กับทางด้านแอปหมากฮอสขั้นเทพนะครับ คู่แข่งเป็นฝั่งเดินก่อนเราเดินทีหลังนะครับ ทรงดาวนะครับเอาทรงที่เราถนัดนะครับ ขึ้นไป คู่แข่ง แล้วมาอะไรตอนนี้ ย่อสั้นครับผม เตือนจากระบบ ขึ้นมานี่ เป็นกองโจรดีกว่าครับ กองโจรพบสามตัวเรียงก็ว่าได้นะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ขึ้น เป็นทรงสามตัวเรียงสักทีเดียวเป็น แบบลูกผสมนิดหน่อยครับ ขึ้นไปครับผม เป็นลูกผสมนิดหน่อยนิดหน่อย อืม แป๊บหนึ่งนะครับ ไปนี่ครับ ไปนี่เลย ขึ้นไปครับผม โอ้ ออกแนวนี้ครับกองโจรครับรับสามตัวเรียง รับสามตัวเรียงสามตัวเรียง ลีลากองโจร ขึ้นไปครับ น่าจะเอาอยู่นะครับผมว่าเกมนี้ดูลักษณะ ยี่สิบเอ็ด สิบเจ็ด หรือสามสิบ ยี่สิบหก สามสิบ ยี่สิบห้า ก็เหลือตัวเดินอยู่แค่สองตัวนะครับ หมายเลขสามสิบกับหมายเลขยี่สิบเอ็ด ที่เหลือไม่ดี ก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งยี่สิบสอง สิบเจ็ดตัวนี้ก็ ไม่น่าเดินนะครับ เดินตัวนี้แล้วขึ้นไปหนุนก่อนน่าจะเป็นการกักบริเวณกันแล้วก็ได้เปรียบกันไปเลยทรงนี้แล้วอ๋อ ยิงสองโดนซะแล้วเรางานนี้ ยิงทางไหนดี โอ้กินมาทางนี้ด้วยนะครับ เขาไม่ยอมกินเข้ามุม เพราะคิดว่ากินแล้วมันไม่มีประโยชน์ ก็เลยไม่ยอมกินไปทางมุม มานี่ ปิดมุมครับผม เอาละครับยังได้ลุ้นอยู่นะครับทั้งสองฝั่ง ยังไม่มีฝั่งไหนเพลี่ยงพล้ำไปมากนะครับตัวนี้ ปล่อยให้กินแล้วเราก็โยนสองซะ นะครับงานนี้ก็น่าจะได้เปรียบอยู่ กินครับพี่ ถึงตากินกินอย่าปล่อยเวลาหมดอ้าวเรียบร้อยนะครับดูลักษณะแล้ว ปล่อยเวลาหมดเฉย <laughs> ที่เดินก็ยังเดินได้นะ ทีนี้ก็มาปล่อยเวลาหมด <laughs> ทีเมื่อกี้ยังเดินได้อยู่เลย โอ้ยคนเรา ไม่รู้คิดอะไรอยู่นะครับ มันคงไม่ได้เสียหายทำลายชีวิตเราแน่นอนหรอก การที่เราแพ้หมากฮอสเกมหนึ่งนะครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับ มันไม่ต้องคิดอะไรมากขนาดนั้น อีปุ่มพบ ห้าแต้มนะครับ ปุ่มพบห้าแต้ม มานี่ โอเค มานี่ สิบเก้า สิบห้า สามสิบ ยี่สิบห้า สามเอ็ด ยี่สิบเจ็ด มีอยู่สองสามช้อยไปนี่ดีกว่า ไม่ต่อนะครับ มีสองสามช้อยที่น่าเดิน ขึ้นไปนี่เลย มานี่ ขึ้นไปทรงนี้ครับ ท่านผู้ชมก็เลยไม่รู้เลยนะว่ามันจะชนะยังไงเมื่อกี้นะครับ ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าเขาเดินไม่จบนะครับ พอเขารู้ว่าเขาจะโดนสองเขาก็ปล่อยเวลาหมด ต้องขออภัยจริงๆครับ ขึ้นมานี่ โอเคครับผมเขากินมานี่เรา กินไปนี่ก่อนยังมีตัวที่จะกินอีกตัวหนึ่ง ยังมีตัวที่จะกินอีกตัวหนึ่ง คอยดูนะผมว่าเกมนี้ก็คงปล่อยเวลาหมดเหมือนกัน ดูลักษณะโง่เฮงคนแล้ว <laughs> เอาละครับนี่เห็นไหมพอเขารู้ว่าเขาจะเสียเปรียบนะครับ ดูลักษณะแล้วเนี่ยผมว่าโง่เฮงน่าจะปล่อยเวลาหมดเหมือนเดิมนะครับ ไปครับผม หนีมา ไปนี่ก่อนไปเบียดเข้าฮอตโอเค ไปไหนดีท่านลงมาแล้วเข้าฮอต เข้ากินหนึ่งตัว หนี เข้ากินอีกหนึ่งตัว หนีมาเข้าฮอต เข้ากินฟรีหนึ่งตัวกินคนละตัวไหม กินคนละตัวได้นะ แต่คุณจะโดนค่าฮอต สิบเจ็ด สิบสี่เหมือนเดิม เอาไหมเท่านั้นแหละ เอาไม่เอา หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งว่าแล้ว เดาอะไรไม่เคยพลาด <laughs> โงเ่เฮงเหมือนจะปล่อยเวลาหมด สวัสดีครับมาดูคู่ที่สองนะครับของการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์ ขึ้นไปครับผม มานี่เขาออกส่งห้าแต้ม ออกส่งห้าแต้มห้าแต้ม ขึ้นมาส่งกองโจรไป ขึ้นไปส่งกองโจรไม่ไม่ยอมโจรนะครับ คือขึ้นมาตีคู่ ลักษณะอย่างนี้อันตรายเหมือนกันนะ นั่นแหละครับงานนี้ ยัดไปนี่เลยดีกว่ายัดไปนี่เลย มาแล้วตัวยากตัวนี้ยากครับเล่นยาก ตัวยากตัวยาก ขึ้นไปครับผม มานี่ ถ้าเราปล่อยให้กินหนึ่งตัวปล่อยกินลงมา แล้วเราสะบัดตัวนี้ไปเขากินไปทางนู้น เรากินทางนี้ก็น่าจะดีนะ ไปครับลองดู สะบัดไปทางนู้น เขากินมานู่นเรากินมานี่ ลองดูนะครับ ขึ้นมานี่ ปิดไป มานี่ ขึ้นไป ต่อไว้แน่ๆเขาคงไม่อุด อ้าวสวนนะครับ สวนด้วย งั้นเรากินไปเข้าฮอตเขาก็กินมาเข้าฮอตเช่นกัน เราต่อไว้ทีนี้ เราต่อไว้นะครับผม มานี่ ไปนี่ครับไปเข้าฮอตก่อน มีโอกาสได้กินฟรีครับ นี่แหละครับ เข้ากินซะเลย เรียบร้อยนะครับเกมนี้ แค่นี้ก็เห็นแล้วว่าเราจะชนะนะครับ อ้าวแล้วครับโอเค ได้ผลได้ผล มานี่ครับ ขึ้นไปเดินหลัง เราไปนี่ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป โอ้จะเป็นพุ่งหัวนี่หว่านี่ เบียดเลยครับเบียดเลย นั่นแหละครับพุ่งหัวเจอแล้วงานนี้ เจอแล้วครับรับพุ่งหัว เจอแล้วเจอแล้วงานนี้ ขึ้นไปครับงานนี้ แทรกกิน เขาปล่อยต่อ เขาปล่อยต่อตัวนี้ขึ้นมา เราก็เตรียมเสียบตัวนู้นขึ้นไป รับพุ่งหัวรับสามเรียง แทรกกินเข้าไป อ่าครับมานี่ ขึ้นไปตัวนี้ มานี่มานี่ <coughs> เขาออกมุมไป เราแทรกมาตัวนี้ เราแทรกไปแทรกไปเขาหนีมาทางนี้ เข้ากินฟรีหนึ่งตัว มานี่ ลงมานี่ เขาน่าจะพยายามมาเข้าฮอต ปล่อยให้เขาไปเข้าฮอตครับ ปล่อยลงมาเลย เรามีแผน มีแผนต่อสอง <laughs> สิบเก้า ยี่สิบสาม หรือว่า สิบแปด ยี่สิบสาม ก็ได้นะครับ เราเอา สิบแปด ยี่สิบสาม ไปเลย เพราะว่าเขามารองท้ายให้เรานะครับ เรามีแผนต่อสองนะครับงานนี้ ลงมา อ่าโอเค เข้าฮอตยังไม่ได้นะครับเขาก็เลยไม่เข้า ต่อขึ้นไปงานนี้ต่อขึ้นไป ต่อขึ้นไปเทียบเคียงตัวนี้ไว้ก่อนมานี่ ไปนี่ครับ ตอนนี้ไม่มีตัวเลือกเดินแล้วนะ หมดแล้วครับ เรียบร้อย โอเคครับผม